ตี 4:30ตลาดหลังโรงงานยังเงียบเหมือนทุกเช้า ไฟถนนกระพริบเบาๆ ลมแห้งพัดผ่านกองลังไม้ที่วางซ้อนกันจนกลายเป็นทางเดินแคบๆ คนกลุ่มหนึ่งเริ่มทยอยกันเข้ามาวางของ ขนตะกร้าเตรียมเปิดร้าน ท่ามกลางความมืดนั้น แผงหมูปิ้งเจ้าประจำกลับลุกโชนด้วยเปลวไฟ สีแดงอมส้มสะท้อนขึ้นมาตีหน้าคนย่าง ลุงเวท ชายวัย60กว่า ผิวกร้าน ดวงตาขุ่นเหมือนคนอดนอนทั้งชีวิต เขายืนพลิกไม้เสียบหมูแบบไม่มีอารมณ์ ลุงขายตั้งแต่ตี 4อีกแล้วหรอ แม่ค้าขายข้าวเหนียวเจ้าเก่าทัก ขณะลากเข่งผ่าน ลุงเวทไม่ตอบ แค่เป่าควันจากไม้ที่เกรียมปลาย แล้วเอาหมูใหม่วางต่อ น้ำซอสหยดลงเตาไฟเสียงดังชา ควันลอยฟุ้ง ฟังคล้ายเสียงคนสูดหายใจแรงๆ เมื่อคืนฝนตกแรงนะ แผงลุงรั่วปะ ลุงยังไม่ตอบ เขาแค่ยิ้มมุมปากบางๆ เหมือนไม่อยากคุย แล้วหยิบหมูปิ้งที่ไหม้นิดๆ ส่งให้แม่ค้าคนนั้นฟรีๆหนึ่งไม้ อ้าว ให้ฟรี หมูไม้สุดท้ายเมื่อคืน มันยังอุ่นอยู่ ลองกินดูสิ แม่ค้าเริ่มลังเล เธอยิ้มแย่ๆ แล้วหยิบไม้หมูอย่างเกรงใจ แต่พอเดินไปสักพัก กลับต้องหยุดแล้วหันกลับมามองที่เตาย่างอีกที มีอะไรบางอย่างขาวๆลอยอยู่บนควันไฟ เหมือนกระดูกนิ้วมือ แต่พอเธอกระพริบตา ภาพนั้นก็หายไปแล้ว เวลาเกือบ6 โมง ตำรวจท้องที่วิ่งวุ่นเข้ามาในตลาด กลิ่นคาวไหม้บางอย่างโชยมาแต่จมูกแรง จนแม่ค้าเริ่มสำลัก น้ำตาไหล ทั้งที่ไม่มีใครเผาขยะ มีคนพบศพในห้องเก็บของหลังตลาด โดนจับมัดมือไขว้หลัง แล้วเผาทั้งเป็นในร่างเปลือยเปล่า ไม่มีใครได้ยินอะไรเมื่อคืน แต่คนเดียวที่หายไปจากตลาดในช่วงวันก่อน คือเจ คนงานหนุ่มที่เคยทำงานให้ลุงเวท แล้วหายตัวไป หลังถูกไล่ออก เพราะขอเงินเพิ่ม ผู้ใหญ่บ้านสั่งคนตามหาเจทันที ขณะที่ลุงเวทยืนปิ้งหมูต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้ข่าวศพที่ถูกเผาสดแพร่ออกไป คนในตลาดเริ่มกระซิบกระซาบกันเอง แต่ไม่มีใครกล้าพูดเสียงดัง โดยเฉพาะถ้ามีลุงเวทอยู่ใกล้ๆ แม้เจ้าหน้าที่จะยังไม่ระบุชื่อศพ แต่พ่อค้าแม่ขายต่างมั่นใจ ร่างนั้นคือพี่มิตร เจ้าของแผงขายลูกชิ้นทอด ที่เพิ่งทะเลาะกับลุงเวทเรื่องพื้นที่วางโต๊ะเมื่อต้นอาทิตย์ คนในตลาดรู้ดีว่าทั้งสองไม่ลงรอยกันมานาน ลุงเวทมักแซะ เสียดสี หรือแอบยกของมาวางบังแผงพี่มิตรเสมอ และพี่มิตรก็ไม่ใช่คนเงียบ พูดตรง ด่าแรง เสียงดังข้ามตลาด เขาหายไปแค่คืนเดียว กลับกลายเป็นกองเถ้าดำในห้องเก็บของ เช้าวันนั้นไม่มีใครนั่งกินหมูปิ้งที่แผงลุงเวทแม้แต่คนเดียว แต่ลุงยังคงย่างต่อเหมือนไม่แคร์สายตารอบตัว เสียงเปลวไฟยังดังฉ่าชาสม่ำเสมอ เตาร้อนเหมือนถูกเร่งไฟกว่าปกติ ลุงยืนจ้องเนื้อหมูแต่กลับเหมือนไม่ได้มองมันจริงๆ ช่วงสายเจ้าหน้าที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมภาพจากโทรศัพท์ของพ่อค้ารายหนึ่งที่แอบถ่ายไว้ได้ตอนตี 5ของคืนก่อน ภาพที่เห็นลุงเวทแบกอะไรบางอย่างที่พันผ้าขาวไว้ทั้งตัว ลากผ่านแผงไปหลังตลาด ตำรวจเริ่มเข้ามาสอบถามคนในตลาดทีละคน แต่ทุกคนต่างอ้ำอึ้งไม่กล้าพูด ยกเว้นป้าจุ๋มแม่ค้าผัดไทยที่ทนไม่ไหว ฉันว่าเจมันไม่ได้ทำนะ มันดูซื่อๆ พูดจาตรงไปตรงมา อยู่กับลุงแค่เดือนเดียวก็ตะบะแตก ขอเงินลุงก็ไล่ไปเลย แล้วเมื่อคืนเห็นอะไรไหม เห็นแต่กลิ่นค่ะ กลิ่นแรงมาก กลิ่นเผาอะไรไม่รู้ ฉันเคยเผาเศษไม้ยังไม่แรงขนาดนั้น มันเหม็นเหมือน หนังคน คำพูดของป้าจุ๋มทำเจ้าหน้าที่เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วมีเสียงดังมาจากท้ายตลาด ลุงเวทขุดอะไรอยู่ตรงเตาหรอ คนแห่กันไปดู ลุงเวทกำลังก้มก้มเงยเงยใช้เสียมแซะพื้นซีเมนต์ตรงใต้เตาย่าง ควันยังลอยขึ้นไม่หยุด เจ้าหน้าที่เดินไปหยุดตรงหน้า ขออนุญาตดูใต้เตานะครับ ลุงเงยหน้าขึ้นช้าๆ ริมฝีปากแห้ง มือเต็มไปด้วยเขม่า สายตานิ่ง เหมือนคนที่กำลังคิดอะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรพูดออกมา ใต้เตามีอะไรครับ เจ้าหน้าที่ถามอย่างสุภาพ แต่สายตาเริ่มแข็งขึ้น ลุงเวทไม่ตอบ เขายืนนิ่ง มือยังกำเสียมไว้แน่น หายใจแรงผิดปกติเล็กน้อย เหมือนพยายามคิดว่าจะหนีหรือจะยิ้มกลบเกลื่อนดี ท้ายที่สุดเขาก็พูดเบาๆ ขี้เถ้าธรรมดา เศษไม้ เศษถ่าน เตาเก่าก็แบบนี้แหละ แต่ทันใดนั้นเอง เจ้าหน้าที่อีกคนเดินมาพร้อมเศษอะไรบางอย่างในถุงพลาสติกใส เจอตรงห้องเก็บของตรงมุมที่มีรอยไหม้ ในถุงนั้นมีสิ่งคล้าย เศษเล็บไหม้เกรียม ติดเศษเนื้อแดงคล้ำ แม่ค้าคนหนึ่งมองแล้วหน้าซีด หันไปอาเจียนข้างแผง เจ้าหน้าที่ขออนุญาตรื้อแผงออกบางส่วน แล้วใช้ชะแลงงัดฐานเตา กลิ่นเหล็กร้อนกับเศษเนื้อไหม้ตีขึ้นจมูกจนแทบหายใจไม่ออก ภายใต้พื้นซีเมนต์มีรูหลุมตื้นๆ ขนาดพอดีคนหมอบ ถูกกลบดินไว้ครึ่งๆ พร้อมเศษผ้าดำไหม้และสิ่งที่ไม่ควรจะมีในตลาด กระดูกซี่โครงข้างหนึ่งที่ยังแดงเหมือนเพิ่งโดนไฟ ซากมันยังอุ่นอยู่เลยครับพี่ ใครเผาอะไรเมื่อคืนแน่ ลุงเวทเริ่มถอยหลังช้าๆ มือสั่นเล็กน้อย แต่ยังไม่มีใครกล้าใส่กุญแจมือหรือจับเขาทันที เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขามีอะไรซ่อนอยู่ใต้ม่านนั่งแผง หรือในเตาย่างที่ยังไม่ดับสนิท ขณะเดียวกันที่อีกฝั่งของตลาด เจ คนงานที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ถูกจับส่งสถานีเมื่อเช้าวาน แต่เมื่อคืนที่ผ่านมากล้องหน้าห้องขังบันทึกไว้ว่า เจอยู่ในห้องทั้งคืนไม่ได้ออกไปไหนเลย การสอบสวนเริ่มเปลี่ยนทิศ ตำรวจเริ่มตั้งคำถามว่า คนที่โดนจับหรือคนที่ยืนอยู่ตรงเตา ใครกันแน่ที่มือไหม้ ตลาดเช้าร้างผู้คนกว่าทุกวัน แม่ค้าหลายเจ้าปิดร้านเงียบ บ้างก็เก็บของกลับบ้านตั้งแต่ยังไม่8 โมง ตรงแผงหมูปิ้งของลุงเวท แผ่นไม้ด้านข้างถูกยกเปิด เผยให้เห็นพื้นซีเมนต์ที่มีรอยแตก และร่องไหม้รูปวงกลมหลายวง ซ้อนทับกันคล้ายรอยกระทะ ยักษ์ ทว่าสิ่งที่น่าขนลุกกว่า คือรอยเถ้าถ่านที่ฝังอยู่ในรอยร้าวเล็กๆ สีคล้ำ ติดเหมือนเลือดแห้งที่ถูกรีดลงไปกับปูน ตำรวจเริ่มวางสายกั้น กดเบาๆที่พื้น ราวกับกลัวว่าจะได้ยินเสียงอะไรตอบกลับมา มีอีกหลุม เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกระซิบ อยู่ใต้เคาน์เตอร์ตรงที่แกเอาถังน้ำตั้งพิงไว้ตลอดเวลา ลุงเวทนั่งอยู่ที่โรงพัก ห่างจากตลาดไม่ถึงกิโล เขานิ่งไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ แม้เมื่อเจ้าหน้าที่พูดว่า เจ๊ไม่ใช่คนลงมือ เขามีคนยืนยันได้ว่าอยู่ในห้องตลอดคืนเกิดเหตุ ไม่มีแม้แต่คำปฏิเสธ มีแค่เสียงถอนหายใจยาวของชายแก่ที่ดูเหมือนเหนื่อยเต็มที พวกมันขึ้นค่าที่วางแผงกันเอง ไม่บอกใคร คิดว่าข้าแก่แล้วจะไม่มีปัญญา พวกมันเอาเปรียบ เอาเงิน เอาหน้าร้านกู เขาหยุดพูดเหมือนกลัวว่าถ้าพูดต่อจะเผลอหลุดสิ่งที่เก็บงำไว้หมด เย็นวันนั้นมีการขุดพื้นที่เตาย่างหลังแผงลุงเวทอย่างระมัดระวัง ในหลุมใหม่พบเศษผ้าขาวขาดรุ่งริ่ง มีคราบสีดำฝังแน่น และซากของกุญแจมือเหล็กที่ถูกเผาจนละลายไปเกือบครึ่ง ตำรวจถึงกับเงียบกริบก่อนคนหนึ่งพูดขึ้น เขาไม่ได้แค่ฆ่า เขาล็อกเหยื่อไว้กับเตา แล้วค่อยๆเร่งไฟให้แรงขึ้น เสียงคำพูดนั้นแทรกเข้าหัวทุกคนเหมือนพริกแห้งราดแผลสด ใครที่เคยกินหมูปิ้งร้านนี้ อาจกำลังคิดถึงกลิ่นไหม้ที่เคยชมว่า หอมดี ลุงเวทยังไม่ยอมพูดคำสารภาพ แต่ในแววตาไม่มีความปฏิเสธเลยสักนิด เหมือนทุกอย่างที่เกิดขึ้น คือการลงมืออย่างรู้ตัวและจงใจให้เห็น เพียงแต่ที่เขาไม่เคยคิด คือเตาไฟของเขาอาจไม่เผาความผิดได้หมดอย่างที่หวัง หลังมีข่าวจับกุมลุงเวท คนในตลาดแทบไม่กล้าเดินผ่านแผงหมูปิ้งเก่าอีกเลย กลางวันตลาดเงียบผิดปกติ กลางคืนยิ่งแล้วใหญ่ ไม่มีแม้แต่สุนัขจรจัดเดินเฉียด บางคนบอกว่า แค่ยืนใกล้เตาไฟเก่าๆนั่นไม่ถึงนาที จะได้กลิ่นเนื้อไหม้จางๆลอยขึ้นจมูก โดยไม่มีลมพัด แม่ค้าผัดไทยเจ้าประจำเดินผ่านแผงอย่างไม่ตั้งใจในวันหนึ่ง และถึงกับต้องหยุดหายใจเมื่อได้กลิ่น มันไม่ใช่กลิ่นหมูย่าง แต่มันคือกลิ่นที่เคยได้ตอนลูกชายโดนไฟลวกโรงเรียนตอนม.ต้น กลิ่นหนังคน หลังการสืบสวนเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่พบว่า แผงของลุงเวทมีการต่อสายไฟเอง ใช้แบตเตอรี่รถยนต์เก่า แปลงไฟแรงสูงมาใช้กับเตาไฟ เขาอาจไม่ได้แค่ย่างเหยื่อธรรมดา แต่ใช้วิธีช็อตไฟแล้วเผาต่อเพื่อให้เนื้อไม่ดิ้นหนี เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดแผงทั้งหมดอย่างละเอียด พบร่องรอยของเครื่องมือล็อกขา เชือกไหม้เก่าๆ และไม้เสียบหมูที่ถูกลับให้แหลมกว่าปกติจนคล้ายเหล็กแหลม อุปกรณ์พวกนี้ซุกอยู่ในกล่องโฟมด้านหลัง ซึ่งหลายคนคิดว่าใส่น้ำแข็งไว้ใช้กับหมูสด ข่าวลุงเวทกลายเป็นหัวข้อบนโต๊ะข่าวภาคค่ำ บางช่องเรียกเขาว่า เพลิงนรกแห่งตลาดหลังโรงงาน บางช่องก็ขุดประวัติเก่ามาเล่าว่าเขาเคยมีลูกน้องที่หายไปบ่อยๆ แต่ไม่เคยแจ้งความ ขณะเดียวกัน ชาวตลาดก็เริ่มมีคนทยอยย้ายแผงออก ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่เพราะอยู่ตรงนั้นมันเย็นหลังยังไงไม่รู้ แม้อากาศจะร้อน แต่ตรงหน้าตลาดกลับไม่มีแดดส่องเข้าถึงตรงแผงเก่าเลย แม้แต่นิดเดียว คืนหนึ่ง เด็กส่งน้ำแข็งเดินผ่านหลังตลาด เขาสาบานว่าได้ยินเสียงบางอย่างลอดออกมาจากแผงหมูปิ้ง เสียงเหมือนมีคนเคี้ยวอะไรอยู่ในความมืด แต่เขาหันไป ไม่มีใคร มีแค่เถ้าถ่านใต้เตาที่ยังไม่จางหาย หลังคดีลุงเวทถูกเปิดโปง แผงหมูปิ้งเก่าก็ถูกปิดล้อมด้วยเทปสีเหลือง และเตาถูกปิดฝาเหล็กทับไว้ แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องของที่อยู่ข้างใน รวมถึงสิ่งที่ลุงเวททิ้งไว้ใต้แผง กล่องไม้เสียบหมูเก่าที่เขาใช้มาตลอดหลายปี ตำรวจเคยเปิดดูแล้ว แต่เจอแค่ไม้ธรรมดา หรือดูเหมือนจะธรรมดา มีดอกหนึ่งปลายดำคล้ำ แตกปลาย แต่ยังคงทิ้งกลิ่นไหม้บางๆติดอยู่ เจ้าหน้าที่บางคนพูดเล่นๆว่า ไม้พวกนี้มันเหมือนเคยเสียบอะไรที่ไม่ใช่หมู วันหนึ่ง มีคนในตลาดเผลอเดินเข้าไปใกล้แผง เพราะจะเดินลัดทาง แล้วสะดุดไม้เสียบอันหนึ่งที่ตกอยู่ใต้แผง มันไม่ได้อยู่ในกล่อง แต่ถูกเสียบลงบนพื้นไม้แผงตรงจุดที่เคยตั้งเตา คล้ายถูกตั้งใจปักไว้ หญิงคนนั้นตกใจ เธอพยายามปัดไม้ทิ้ง แต่รู้สึกว่ามันติดกับพื้น พอออกแรงดึงขึ้นมา เธอถึงกับปล่อยมือแทบไม่ทัน ปลายไม้เสียบมีเศษเนื้อแห้งสีคล้ำติดอยู่ ไม่ใช่เศษหมู แต่เหมือนชิ้นหนังอะไรบางอย่างที่แห้งกรอบ สีคล้ายเนื้อคน เธอกรีดร้องลั่นตลาด พ่อค้าแม่ค้าระแวกนั้น แตกตื่นต่างวิ่งหนีห่างจากแผงเท่าเก่า เหมือนมันยังหายใจอยู่ วันต่อมาตำรวจถูกเรียกกลับมาที่แผงอีกครั้ง แต่พวกเขากลับพบว่ากล่องไม้เสียบหมูหายไปทั้งกล่อง ทั้งที่เทปเหลืองยังอยู่ ทั้งที่ไม่มีรอยงัด ไม่มีใครเข้าไปขโมยได้แน่ ๆ เพราะมีตำรวจเวรนั่งเฝ้าทั้งคืน หรือว่าแกกลับมาเอาเอง เสียงพึมพำของนายตำรวจหนุ่มทำให้บรรยากาศยิ่งหนาวเย็นกว่าควันเช้า ไม่มีใครตอบกลับ แต่ทุกคนต่างรู้ดีว่า ไม้เสียบหมูพวกนั้นไม่เคยถูกทิ้ง เหมือนกับความแค้นของคนที่ถูกย่างทั้งเป็น มันยังติดอยู่ตรงนั้น ตี 55 นาที ฟ้ายังเทา แสงอาทิตย์ยังไม่กล้าโผล่พ้นขอบตึก อากาศควรจะสดชื่น แต่ตรงหน้าตลาดหลังโรงงาน กลับอบอวลไปด้วยกลิ่นแสบจมูกบางอย่าง เหมือนอะไรบางอย่างถูกเผาแล้วดับไม่หมด กลิ่นหนังเก่าไหม้ที่ไม่ใช่จากกระเป๋าหรือรองเท้า แต่คือกลิ่นหนังคน แม่ค้าหลายเจ้าที่กลับมาเปิดร้านใหม่ เริ่มสังเกตว่าช่วงเช้ามืด กลิ่นนั้นจะลอยมาตรงจุดเดิมที่แผงหมูปิ้งเคยตั้ง เหมือนมันรอจังหวะที่เงียบที่สุด แล้วค่อยๆ ปล่อยกลิ่นออกมาทีละนิด จนคนเริ่มรู้สึกเหม็นข้างในหัว เช้าวันนั้นป้าจุ๋มแม่ค้าผัดไทยที่เคยให้ข้อมูลกับตำรวจ เป็นคนแรกที่เห็นมัน ไม้เสียบหมูปักอยู่ตรงกลางลานตลาด ไม่ใช่แค่ไม้เดียว แต่ปักเรียงเป็นแถว ตรงแนวที่เคยเป็นแผงลุงเวท แต่ละอันมีเศษดำๆติดอยู่ เหมือนหนังอะไรสักอย่างที่โดนเผาแล้วหดแข็ง เธอปรีเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วหยุดหายใจทันที เศษหนังพวกนั้นมีขนอ่อนเหมือนผิวคน และหนึ่งในไม้เสียบมีเศษเล็บติดอยู่ เธอไม่พูดอะไร รีบโทรหาตำรวจ ครั้งนี้ไม่มีใครหาว่าเธอเพ้อเจ้ออีกแล้ว เจ้าหน้าที่มาถึงก่อน8 โมง พื้นลานตลาดยังชื้นอยู่เหมือนเพิ่งมีอะไรสาดน้ำล้าง แต่ไม่มีใครล้าง ไม่มีใครเข้าใกล้ ไม่มีใครเห็นใครเดินผ่านมาตั้งแต่ตี 5ด้วยซ้ำ เมื่อเจ้าหน้าที่พยายามถอนไม้เสียบออกจากพื้น กลับต้องใช้แรงมากกว่าที่ควร มันเหมือนถูกฝังมาทั้งคืน เหมือนมีบางอย่างจับมือกดมันไว้ใต้ดิน เสียงของลูกจ้างร้านกาแฟรถเข็นที่อยู่ใกล้ที่สุดพูดเบาๆว่า ผมว่ามันยังอยู่ อะไรอยู่ เจ้าหน้าที่ถาม กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นเผาของเก่าแล้วครับ มันเหมือนเพิ่งเผาเมื่อคืนเลยครับ ชายคนนั้นพูดจบแล้วเงยหน้าขึ้น สีหน้าเขาซีดกว่าคนอดนอนทั่วไป มือยังสั่นน้อยๆ ขณะยกแก้วกาแฟ ผมฝันว่าได้ยินเสียงคนพูดว่า ร้อนไหม ซ้ำไปซ้ำมา ผมสะดุ้งตื่นตอนตี 4แล้วกลิ่นมันก็มาเลยครับ แรงมากจนผมต้องปิดร้านก่อนฟ้าสาง เช้าวันนั้นร่องรอยทั้งหมดไม่มีหลักฐานใหม่ ไม่มีภาพ ไม่มีเสียง ไม่มีใครเห็น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสัมผัสได้พร้อมกัน กลิ่นเผาหนังคนสดๆ ยามใกล้รุ่ง และไม้เสียบหมูที่ไม่มีใครกล้าเก็บ คืนวันเสาร์ตลาดหลังโรงงานเงียบจนได้ยินเสียงแมวหายใจ แม่ค้าทุกเจ้าเริ่มกลับบ้านก่อน3 ทุ่ม ไม่มีใครกล้าอยู่จนดึกอีกต่อไป หลังเหตุการณ์ไม้เสียบผีเมื่อไม่กี่วันก่อน ทว่าทุกคนที่อยู่ใกล้ตลาดในรัศมี 300 เมตร กลับตื่นขึ้นมาด้วยอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เหมือนสำลักควันไฟที่ไม่มีอยู่จริง ป้าจุ๋มเล่าว่า เธอสะดุ้งตื่นตอนตี 3ทั้งที่ไม่ได้ฝันอะไรเลย แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างร้อนจัดแนบหน้าอก กดลงมาจนปอดแทบระเบิด กลิ่นมันชัด ชัดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเลย มันแสบขึ้นจมูกจนฉันนึกว่าไฟไหม้บ้าน แต่พอลุกมาดู ทั้งหมู่บ้านยังมืดเงียบสนิท มีแค่ความรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเผาคนอยู่ในความมืด ผู้ใหญ่บ้านพยายามแจ้งตำรวจท้องที่ แต่สายถูกตัดทันทีที่พูดคำว่า เฒ่าแดง เมื่อโทรกลับไปอีกครั้ง ก็พบว่าเบอร์นั้นไม่ขึ้นในระบบ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ทีมเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าตลาดสองนายหายตัวไปทั้งคู่ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ มีแค่เขม่าวดำบางๆลอยอยู่บนเบาะนั่ง และกลิ่นควันแห้งๆ ที่เกาะติดกระจกหน้ารถ จนต้องขัดล้างถึง3รอบก็ไม่หาย เย็นวันเดียวกันนั้น มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเดินผ่านลานตลาดทางลัดเพื่อกลับบ้าน เขาบอกว่าเห็นชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ตรงเตาย่าง ใส่เสื้อกล้ามเปื้อนเขม่า ในมือถือไม้เสียบหมูเปล่าๆ จ้องไปข้างหน้า เด็กคนนั้นเรียก แต่ชายคนนั้นไม่ตอบ แค่หันมาช้าๆ แล้วยิ้ม รอยยิ้มที่ฟันหลอ เหงือกดำ และตาขาวที่ไม่กระพริบ เด็กคนนั้นไม่ได้วิ่งหนี เขายืนนิ่งด้วยความกลัวจนหมดสติอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านมาเจอตอนฟ้ามืด พอพาเขาไปโรงพยาบาล เด็กคนนั้นพูดได้แค่ประโยคเดียว ในเตามันยังมีเสียงร้องอยู่เลยครับ เช้ามืดวันอาทิตย์ ขณะที่ตลาดยังปิดเงียบ ไม่มีใครกล้าเปิดร้าน กลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นจากลานซีเมนต์ตรงกลางตลาดอีกครั้ง แต่วันนี้ต่างออกไป กล้องจากนักข่าวช่องท้องถิ่น จับภาพได้ว่า มีชายแก่ในเสื้อกล้ามเปื้อนเขม่าเดินแบกถุงผ้าขาวใบหนึ่งผ่านลานตลาดเหมือนเคย ในถุงมีบางอย่างดิ้นได้ ตำรวจรีบรุดมาที่เกิดเหตุ แต่ยังไม่ทันถึง ชาวบ้านนับ10คนก็กรูกันเข้าหาชายแก่ที่กำลังจุดเตาไฟจากถังแก๊สเก่า หยุดเลย มึงจะเผาใครอีก ชายแก่เงยหน้าช้าๆ เป็นลุงเวท ร่างโทรมแต่ตาอย่างนิ่ง เขายิ้มเล็กน้อยแล้วพูดเสียงเบา มันไม่ใช่ใคร แค่คนที่โกงข้าเหมือนพวกมึง ยังไม่ทันจบประโยค ไม้เสียบหมูอันยาวก็ฟาดมาที่ใบหน้าเขา เลือดพุ่งทันที เสียงตะโกนด่าผสมเสียงร้องดังสนั่นลานตลาด ลุงเวทถูกลากขึ้นบนแผ่นเหล็กเตา มือสองข้างถูกมัดกับโครงเหล็ก น้ำมันหมูถูกสาดลงทั้งตัว ก่อนมีใครบางคนโยนไฟแช็กใส่เข้าไป ไฟลุกวาบจนแสงสะท้อนบนหน้าคนดูชัดทุกเส้นเลือด เสียงร้องของลุงเวทไม่เหมือนเหยื่อของเขา มันคือเสียงของคนที่เพิ่งเข้าใจว่า ความร้อนที่แท้จริงเป็นยังไง ตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์หลังเปลวไฟเริ่มมอด แต่ไม่มีใครพูด ไม่มีใครหนี ทุกคนยืนนิ่งเหมือนบอกว่า นี่ไม่ใช่ฆาตกรรม นี่คือพิธีกรรมล้างเทา 1 สัปดาห์ถัดมา ตลาดกลับมาเปิดอีกครั้ง ไม่มีใครพูดถึงแผงหมูปิ้ง ไม่มีใครกล้าย่างอะไรตอนฟ้ายังไม่สาง และไม่มีใครปักไม้เสียบหมูลงบนพื้นอีกเลย เพราะทุกคนรู้ว่า เถ้าสุดท้ายได้กลับคืนสู่เตาที่มันสร้างขึ้นเอง